ขุดหน่อกล้วยไข่ส่งบนมออเดอร์ นะครับแต่เช้าวันนี้อาจจะได้กลับแต่เช้าโน่นทนคน คนทำโคนทำให้สวย โน่นโน่นโน่น
นี่นะครับคนทำโคน
อ่า นะครับ
ชาติชาติ
วันนี้ก็อากาศครึ้มมากครึ้ม อากาศครึ้ม อากาศดีแต่เหื่อเหื่อเหื่อเยอะ เอาละครับตอนนี้เราก็จะขุด ขุดหน่อแล้ว อันนี้มืออาชีพนะครับไม่ใช่ มือสมัครเล่น เราขุดมืออาชีพ
ครับโปรโมตตัวเองครับมืออาชีพนะครับ
นี่นะครับหน่อสวยหน่อสวยมากนะครับ
โชว์หน่อหน่อยโชว์หน่อหน่อย
ครับ
เอ๊ะ
สนใจทักแชทมานะครับหรือที่มาที่
เอ๊ะ เอ๊ะ
Facebook ธนสิทธิ์สุเกตนะครับ
นี่นะครับ คนกำลังดีกำลังหนุ่ม โสดนะครับตอนนี้โสดนะครับ
<laughs>
กลับกลับไปหนุ่มอีกรอบนึงเนี่ย กลับกลับ
สนใจได้นะครับโสดนะครับ
กลับกลับเป็นหนุ่มอีกรอบนึงก็แล้ว
อ่า ไม่ว่าจะเป็นหน่อกล้วยอันนี้หน่อที่สวยส่งตามออเดอร์ นี่นะครับ
นู่นนะครับคนแต่งหน่อแต่งกกนะครับ
บริการส่งถึงที่
ส่วนคนถ่ายแบกครับ <laughs>
ทีมงานเสี่ยชัด
นี่นะครับกำลังขุดหน่อครับผม
ดินก็อ่อนอ่อนพอได้ฮะขุดง่าย อันนี้เป็นสไตล์ของ ตาชัดหน่อกล้วย
ครับ
คือถ้า ถ้าไม่ได้ถอดเสื้อก็คือไม่ใช่ตาชัดนะครับ
อ่าอันนี้คนถ่ายนะครับ <laughs> มีคนถ่ายครับผม
นี่อะไรชัดหน่อกล้วย
นี่
จริงต้องดูที่ไม่ได้ใส่เสื้อ
นี่นะครับหน่อ
กำลังเหลือเฟือ อันนี้ขุดอย่างสบายสบาย
นี่นะครับ วิธีขุดหน่อนะครับ และการขุดหน่อคือนี่นะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวกรนี้ก่อน
อ่า
เป็นหน่อกล้วยใหม่ฮะ ถ้า หน่อกล้วยนี่คือจะไม่ ให้ลูกน้องขุดนะเราจะขุดของเราเองเพราะว่า เราเลือกหน่อที่สมบูรณ์ หน่อไม่เป็นแมงหน่อที่สวยแล้วก็ลูกค้าเขาจะชอบ ชอบตรงที่ว่า หน่อของเรามีคุณภาพ
นี่นะครับ ถ้าหน่อไม่เป็นแมงนี่นะครับ
อ่าเป็นหน่อกล้วยใหม่กล้วยตอเราจะไม่เอา
ราก รากจะเป็นเง่าเง่าและรากจะไม่มีจุดด่างดำนะครับจะขาวนะครับนี่คือไม่เป็นแมงคือหน่อที่สมบูรณ์นะครับ
อันนี้คือหน่อกล้วยใหม่
ครับผม
เอ๊ะ
กล้วยใหม่ครับ
ถ่ายนอหน่อย
หน่อสวย
นอใหญ่นอใหญ่ทีนี้นอบิ๊กครับ
นี่ครับ ครับ
โขนสวย
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาขุด
อ่า
แจ่มไหมโอเค
หน่อกล้วยไข่ เดี๋ยวก็ได้ส่งส่งตามร้าน อันนี้เป็น ที่ขายนี่คือเป็นราคาส่งนะครับถ้า ถ้าสั่งที่นี่จะได้ราคาส่ง ถ้าผ่านอีก พ่อค้าก็จะได้เป็นราคา